Yes.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดีพีค่ะ มีใครเข้ามาดูหรือยัง สวัสดีค่ะ ตัวไลน์เนี้ยเก็บไว้ดูได้ไหมคะ ดูได้ใช่ไหมคะ อ่ะ ไม่เป็นไร เวลาเร่งรีบนะคะ ไม่แน่ใจว่าพี่ๆท่านใดกำลังทำงานอยู่หรือเปล่านะคะ วันนี้ร้าน ดี พี ก็มาอยู่กับเอ่อ Ford Ranger ปี สองพันสิบเก้า นะคะ วันนี้ก็จะมาไลฟ์ถอดให้ดูกันนะคะ พี่ๆท่านหลายท่านถามถอดไว้หรือเปล่า ทำเองหรือเปล่า นู่นนี่นั่นถอดยังไงอยากดูวิธีนะคะ มาวันนี้เราก็มาถอดกันสดๆเลยนะคะ ในฟอร์ดเราก็ต้องเตรียมแหละ อืม ประแจดาวนะคะ แล้วก็ขอ ขอเป็นตัวช่วยเป็นพลาสติกในการแงะมุมนิดนึงนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยหน้าตาแบบนี้ พี่ๆท่านใดที่เป็น Ford เอ็ม ซี นะคะ Ford สองพันสิบเก้า หน้าตาแบบนี้นะคะ มาเรามาถอดพร้อมกันก่อนอื่นนะคะ แม่ค้าก็จะแงะไอช่องไอ้นี่ก่อนนะคะ ช่องแอร์ก่อน ต้องใช้ตัวช่วยหน่อยอ่ะ ในรุ่นรุ่นตัวนี้ที่เป็นสีดำแบบนี้ที่ไม่ใช่สีเงินเงินโครเมียมนะคะ มันจะงัดง่ายนะคะ มันจะงัดไม่ยากมากออกมาแล้วหนึ่งชิ้นนะคะงัดไปหรือเปล่า ไม่ก็ไม่ได้งัดไว้นะคะแง้มๆอึ๊บอึ๊บนี่นะคะ เสียงโป๊ะโป๊ะแบบนี้นะคะ ในรุ่นเนี้ยมันเป็นที่เป็นพลาสติกสีดำอย่างเงี้ยจะงัดง่ายนะคะ ลูกค้า แต่ถ้าเป็นตัวโครเมียมมันจะงัดยากนะ เพราะฉะนั้นอย่าดึงแรงนะคะ ค่อยๆนะคะอ่ะ เสร็จแล้วตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ที่ปิดครอบ ครอบแผงแอร์เนี่ยนะคะดึงออกมาได้เลย เนี่ย ขออภัยด้านข้างก่อนจะยากนี่ขอบด้านล่างก่อนนะคะ แกะสดๆ ลืมเหมือนกัน แล้วก็ดึงตรงๆ นี่ออกมาแล้วนะคะ หนึ่งชิ้น ซ้ายขวานะคะ ซ้ายขวานะคะ เอาให้พร้อมกัน ฝั่งนี้มันจะมันจะยากนิดนึงนะคะ ระวังเป็นรอยนะคะ ลูกค้าอย่าอย่าจะอย่าใช้แรงเยอะนะคะ พอแง้มๆแล้วใช้มือเราดันนะ ถ้าเราดึงดึงไปเลยเราก็จะไม่ไหวเนาะแรงไม่ถึง จะใช้ไม้ ไม่หักนะคะ เสียงน่ากลัวแต่ไม่หักนะ อยู่ครบนะอ่ะเสร็จแล้วมาชิ้นนี้ต่ออืม เออ อ่ะ นะคะ อยู่ครบ รอยไม่มีนะคะ เห็นไหมคะ เวลาเราทำเราอย่าให้มีรอยนะคะ ถ้ามีรอยแล้วมันจะไม่สวยนะคะ พลาสติกพวกนี้มันแก้ไขอะไรไม่ได้ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาหาบล็อกเบอร์เจ็ดกันนะคะ ในการถอดนะคะ ประแจดาวใช้ข้างในนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าไปหาบล็อกเบอร์เจ็ดแป๊บนึง มาแล้วนะคะบล็อกของเราขออภัยที่ให้รอนานนะคะ เราก็จะทำการพันนิดนึง ว่ามันไม่หลุดร่อนไปไหนนะคะ เหมือนเดิมเทปที่แม่ค้าใช้ เทปผ้านะคะ นะ ต้องใช้แรงเยอะนิดนึง จะช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าน็อตมีหลายตัวมาก ถอดเหมือนกันกับ Ford ปี สองพันสิบแปด ที่มีเครื่องเล่นนะคะ สำหรับรุ่นนี้ปี สองพันสิบเก้า แตกต่างจากเพื่อนยังไง คือข้างล่างจะไม่สามารถใส่แผ่น ดี วี ดี ได้นะคะ เป็นแผงแอร์อย่างเดียว บล็อกเบอร์เจ็ดนะคะ บล็อกเบอร์เจ็ด บล็อกแบบนี้นะคะ เราจะต้องถอดจนสุดเลยนะคะ ถอดให้หมดนะคะ ข้างล่างจะแน่นมาก ไม่หักนะคะ ไม่หัก <laughs> เสียงโป๊ะ เดี๋ยวจะบอกว่า อ้ายหักหรือเปล่า ไม่หักนะคะ ต้องใช้แรงหน่อย อืม ออกมาแล้วยังไม่หมดนะคะ ยังมีน็อตจากด้านล่างอีกนะ เนี่ยนะคะ พอถอดน็อตออกเสร็จแล้วนะคะ ต้องแงะ แงะช่องนี้นะคะ เห็นไหมคะ ที่จุดบุหรี่นะคะ แงะออกมาแล้วมันจะมีน็อตตรงกลางอีกนะคะ อย่าเพิ่งดึงทั้งทั้งเซตเลยนะ น็อตเรายังไขไม่หมดนะ อ่า โอ้ออกมาแล้วนะคะ อ่ะ พอออกมาเสร็จปุ๊บเราก็ทำการชักปลั๊กพวกไฟจุดบุหรี่ออกนะคะ ตัวนี้ช่อง ยู เอส บี ชักไม่ได้ เอียงไปไว้ข้างๆก่อนนะคะ ฝากไว้ก่อน แล้วก็จะมีน็อตด้านใน สองตัวนะคะ เบอร์เจ็ดเหมือนกันค่ะ อืม อืม ยากนะคะด้านใน นี่นะคะ ออกมาแล้วหนึ่งตัวเหลืออีกหนึ่งตัว อืม ร้อนนะคะ วันนี้ฝนไม่ตก อ่าเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วมาข้างบน อย่าเพิ่งดึงเลยนะคะ เห็นไหมคะ มันมีเขี้ยว อ่า เสร็จแล้ว ไฟ ไฟขอทาง อันนี้มันจะบีบจากด้านข้างนะคะ ระวังนะงัดแล้วหัก ถอดยาก อ่ะ ออกมาแล้วนะคะ นี่หน้ากากชิ้นส่วนของหน้ากากก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ ไว้ก่อน ข้างใน จอจะมีน็อตอีกสี่ตัวนะคะ แล้วก็ด้านล่างที่ยึดแผงแอร์ แผงแอร์เราก็ต้องเอาออกเหมือนกันนะคะ สี่ตัว เราเอาออกเพื่อที่จะเปลี่ยนฐานด้านในใหม่นะคะ ให้มัน มันคล้องกับจอข้างบนนะ แม่ค้าถอดเพื่อที่จะเปลี่ยนเครื่องเล่นใหม่นะคะ วันนี้ฟอร์ดคันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น พี เอ็กซ์ หก นะคะ แรมสี่ รอมหกสิบสี่นะ ชักปลั๊กออกได้เลยค่ะ ในขณะที่ลูกค้าทำอะไรนะคะ ลูกค้าอย่าเปิดสวิตช์กุญแจทิ้งไว้นะ อ่า ออกมาแล้วนะคะ ชิ้นล่างนะคะ พร้อมกับเหงื่อแม่ค้าด้วย แตกไปหมด อ่ะ มาถอดด้านบนนะคะ อืม อ่าแม่ค้าไม่ได้ไม่ได้ปิดบังอะไรเลยนะคะทำให้ดูทุกขั้นตอนเลย ลูกค้าท่านใดเห็นแล้วนะคะ รู้ว่ามันมันมีประโยชน์หรือเพื่อนที่ที่ใช้ฟอร์ดด้วยกัน ลูกค้าแชร์ให้แม่ค้าหน่อยนะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ตอบแทนกันนะคะ ในการทำคลิปดีๆ จะได้มีกำลังใจทำคลิปเยอะๆ เออ ชึบออกมาแล้ว อ่ะ ออกมาแล้วนะคะ ปลั๊กด้านหลัง นะคะ มีอยู่สามปลั๊ก ถอดออกเลยค่ะ ชึบ ชึบ ตรงนี้ถอดยากหน่อยนะคะ อ่า ออกมาแล้วปลั๊กเสาอากาศนะคะ ปลั๊กไฟ ปลั๊ก ยู เอส บี เสร็จแล้วเรียบร้อยในการถอดค่ะ นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะ สนใจหรือว่าข้องใจติดปัญหาตรงไหนนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างนะแม่ค้าว่างจะเข้ามาตอบให้นะคะ ส่วนท่านใดที่ไลน์มาหรือเฟซมาถามปัญหาต่างๆ แล้วแม่ค้าไม่ได้ตอบนะคะ บางทีขออภัยมันเยอะมากบางทีแม่ค้ามองไม่เห็นนะคะ ตอบไม่ทันนะคะ เพราะหน้าร้านก็จะยุ่งๆนิดนึง พอแล้ว บ๊ายบายไปแล้ว อาบอาบเหงื่อแทนน้ำเลยอะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเลย